กลายเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของสังคมทันทีนะครับที่นายกประกาศนำนโยบายฟอกไตฟรีทั้งหมดกลับมาอยู่ในสิทธิประโยชน์ของบัตรทองพร้อมสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันทำให้สำเร็จภายใน2เดือนซึ่งนำนโยบายสมัยที่คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะครับในช่วงปี65กลับมาใช้จากเดิมที่ผู้ป่วยโรคไตที่ฟอกไตด้วยเครื่องซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครั้งละ 1,500 บาทบางรายต้องฟอกไตสัปดาห์ละ3ครั้งโดยให้กระทรวงสาธารณสุขและสปสช.ร่วมกันดูแลผู้ป่วยให้ครอบคลุมการรักษาทั้งหมดไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยและครอบครัวหลังจากการดำเนินนโยบายดังกล่าวสปสช.พบว่าผู้ป่วยที่ฟอกเลือดมีอัตราเสียชีวิตเพิ่มขึ้น 5,500 คนในระยะเวลา 2 ปีและก็มีแนวโน้มสูงขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ซึ่งมีโรคร่วมด้วยขณะที่ผู้ป่วยซึ่งเลือกการล้างไตทางช่องท้องมีอัตราการเสียชีวิตคงเดิมผู้ป่วยติดเตียงหรือมีภาวะยากลำบากในการเดินทางการล้างไตในช่องท้องเหมาะสมกับคุณภาพชีวิตมากกว่าการเดินทางไปฟอกเลือดที่โรงพยาบาลสัปดาห์ละหลายครั้งงบประมาณสำหรับการดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังได้พุ่งสูงขึ้นจากเดิมที่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทมาเป็น 16,000 ล้านบาทรวมทั้งเงินที่จ่ายชดเชยค่าบริการฟอกเลือดจะเพิ่มขึ้นอีก 9% ของงบประมาณในระบบบัตรทองมาเป็น 20% และอาจจะสูงถึง 30% ในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ารักษาภาวะแทรกซ้อนจากการล้างไตก็อาจจะเพิ่มขึ้นจาก 2,900 ล้านบาทเป็น 3,900 ล้านบาทต่อปีบอร์ดสปสช.จึงปรับนโยบายเน้นล้างไตทางช่องท้องเป็นทางเลือกแรกก็คือทำที่บ้านเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 67 เนื่องจากเห็นว่ามีข้อมูลการให้บริการผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายในระบบและกลุ่มผู้ป่วยซึ่งฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมีจำนวนครึ่งหนึ่งที่มีคุณภาพชีวิตซึ่งลดลงโอ้ งั้นเอาง่ายๆคือกรุงเทพธุรกิจเขากำลังจะชี้ให้เห็นว่าการปรับนโยบายของสปสช.ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายน 67 เนี่ยมันค่อนข้างมีเหตุมีผลว่าใช้นโยบาย PD First แทนที่จะต้องวิ่งไปฟอกไตแบบที่ทำที่โรงพยาบาลแบบที่สามารถทำได้ฟรีทั้งหมดแล้วก็ถึงเวลาไปมามันก็กลายเป็นว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงด้วยแล้วก็ไม่สะดวกด้วยบทวิเคราะห์อันนี้ในกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาตั้งคำถามต่อนโยบายนี้ของท่านนายกว่าการฟอกไตฟรีทั้งหมดเนี่ยจำเป็นและคุ้มค่าจริงหรือแค่เป็นกุศโลบายทางการเมืองในตลาดทางการเมืองถ้าผมบอกว่ามันเป็นเพียง political marketing ผมก็อาจจะพูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอคนที่เขาต้องไปล้างไตจริงๆเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาต้องไปล้างไตนะฮะก็เอาเป็นว่าผมคิดว่าเป็นมุมมองซึ่งเป็นประโยชน์ในการนำมาขบคิดนิดนึงนะฮะสิ่งที่กรุงเทพธุรกิจเขาได้เขียนซึ่งน่าอ่านก็บอกว่าจากการเลือกวิธีการบำบัดทดแทนไตที่ไม่เหมาะสมกับสภาวะของผู้ป่วยเองเช่นกรณีเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือภาวะยากลำบากเดินทางและเป็นผู้ป่วยซึ่งอยู่ในระยะท้ายและยังคงสิทธิประโยชน์การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือ HD เป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่แพทย์พิจารณาแล้วว่ามีความเหมาะสมกับสภาวะร่างกายของผู้ป่วยขณะเดียวกันยังมีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งซึ่งยังคงมีปัญหาค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมถึงค่ายาและเวชภัณฑ์บางชนิดที่อยู่นอกบัญชียาหลักความแออัดของสถานบริการคิวเต็มแม้จะได้รับสิทธิ์รักษา ฟรีแต่ก็ยังเข้าไม่ถึงการให้บริการทางด้านสาธารณสุขเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงสิทธิที่พึงมีได้อย่างสมบูรณ์ทางออกที่ยั่งยืนจึงไม่ได้อยู่ที่การให้ฟอกไตฟรีเพียงอย่างเดียวแต่ต้องอยู่ที่การให้สิทธิที่เหมาะสมโดยมีแพทย์ร่วมตัดสินใจควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างบูรณาการหรือการ repackage สิทธิประโยชน์โดยการใช้ทีมสหวิชาชีพประเมินความเหมาะสมของผู้ป่วยก่อนการเริ่มการล้างไตและการเน้นการป้องกันโรคไตและชะลอความเสื่อมของไตในระยะแรกคือแนวทางที่ถูกต้องและเป็นนกลไกสำคัญในการยกระดับคุณภาพการดูแลรักษาให้กับคนไข้ภารกิจฟอกไตฟรีทั้งหมดจึงเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาลว่าจะสร้างความคุ้มค่าที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้จริงหรือไม่การเมืองต้องใช้ความสำคัญกับการรับฟังข้อมูลเอาจริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็น political marketing แต่ว่าอย่างไรก็ดีคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าต้องให้ไปฟอกไงเขาแค่บอกว่าคนไหนซึ่งจำเป็นต้องฟอกเนี่ยสามารถฟอกได้คือเขาไม่ได้บอกว่าอันนี้แบบมันต้องวิ่งไปฟอกเขาบอกว่ามันเป็นทางเลือกซึ่งสามารถช่วยจ่ายให้เพิ่มเติมได้นะครับ คือยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ซึ่งเป็นแพทย์ในการวินิจฉัยตัดสินอยู่ดีไงกว่าจะได้ใช้บริการอะไรอ่ะซึ่งมันเป็นของฟรีซึ่งรัฐช่วยเหลือนะครับ 73% ของผู้ใช้ ChatGPT ไม่ได้ใช้ในการทำงานแต่เอาไว้ใช้ในการถามปรึกษาเรื่องส่วนตัวนะครับอันนี้ผมสังเกตดูหลายคนที่ใช้ ChatGPT ที่ผมรู้จักเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้ในการถามคำถามซึ่งเขามีในชีวิตประจำวันอันนี้แตกต่างจากผม ผมจะไม่ปรึกษาอะไรกับ ChatGPT นอกเหนือไปจากที่ผมจำเป็นที่ต้องถามข้อมูลซึ่งผมจะเอามาใช้ในการจัดรายการเพราะว่าถ้าผมปรึกษาข้อมูลในเรื่องส่วนตัวไปด้วยอย่างเช่นผมควรใส่เสื้อผ้าสีอะไรผมควรที่จะไปหัดนั่งสมาธิไหมควรที่จะกินข้าวน้อยลงไหมเพื่อลดแคลอรี่ถ้าผมไปถามเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะงี่เง่าไปทั้งวันนะฮะแล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับ ChatGPT เลยผมใช้แบบฟรีและใน free version เนี่ยมันมีขีดจำกัดอยู่ผมก็เลยสงวนเอาไว้ใช้เฉพาะเวลาถามประเด็นสำหรับรายการนะอย่างเช่นสมมุติว่าผมจะถามว่าอัตราภาษีซึ่งไทยเก็บกับข้าวโพดซึ่งนำเข้าเนี่ยเก็บอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยบางที ChatGPT มันก็ดึงข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ขึ้นมาให้เราทั้งๆที่เราเข้าไปหาเองก็ได้แต่ว่าบางทีเราเข้าไปในข้อมูลของเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐมันไม่ค่อยสะดวกนะฮะ CP ระทึกล้มแก้สัญญา High Speed จริงหรือเปล่าคณะรัฐมนตรีต่อยุโรไฟฟ้า20 บาทเก็บกวาดความไม่เรียบร้อยของรัฐบาลก่อนอ้าวไปด่าย้อนหลังเขาอีก <laughs> ตำรวจไทยจับนักข่าวออสเตรเลียหลังวิจารณ์หน่วยงาน MCMC ของมาเลเซียเมอร์เรย์ฮันเตอร์นักข่าวชาวออสเตรเลียที่พำนักในประเทศไทยและเตรียมเดินทางจากสุวรรณภูมิไปฮ่องกงโดนจับด้วยข้อหาหมิ่นประมาททางอาญามีการยึดหนังสือเดินทางระหว่างที่เขารอขึ้นศาลในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เชื่อว่าทำตามคำร้องของหน่วยงานกำกับสื่อของมาเลเซียมาเลเซียมีหน่วยงานกำกับสื่อชื่อ MCMC เหรอเนี่ยประสานมาให้ตำรวจไทยสามารถจับได้ขนาดนั้นเหรอเขาได้รับการประกันตัวแล้วก็ระบุว่าตำรวจไทยถูก MCMC วานให้ใช้กฎหมายหมิ่นประมาทเล่นงานเขา นักข่าวในไทยไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเป็นนักข่าวต่างประเทศที่โดนคดีในประเทศอื่น การประสานเพื่อให้มีการจับกุมตัวเนี่ยโดยที่เป็นนักข่าวคือมันไม่ค่อยบ่อยนะที่เราเห็นอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เขาประสานในการจับกุมตัวถ้าเป็นระดับผู้ก่อการร้ายอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นนักข่าวแล้วคดีหมิ่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าจะโดนจับก็เฉพาะในประเทศซึ่งมีหมายนะฮะแต่ประสานข้ามประเทศเพื่อจับนักข่าวนี่ถือว่ามาเลเซียไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยตำรวจไทยก็อาจจะเพียงให้ความร่วมมือหรือเปล่าข้อตกลง one in one out นะทำไมอังกฤษถึงส่งผู้ลี้ภัยให้กับฝรั่งเศสเขาบอกว่าทางอังกฤษเนี่ยมีข้อตกลงกับฝรั่งเศส one in one out แปลว่าเป็นการแลกเปลี่ยนโดยให้ส่งตัวผู้อพยพเข้าอังกฤษที่ไม่มีเอกสารรับรองไปที่ฝรั่งเศสและทางอังกฤษได้ส่งผู้อพยพรายแรกให้กับฝรั่งเศสเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยระบุว่าเป็นการแก้ปัญหาในการใช้ช่องทางซึ่งไม่ปลอดภัยในการเดินทางเข้าอังกฤษเพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งไปฝรั่งเศสสกัดกั้นไม่ให้มีผู้อพยพเดินทางเข้าเมืองโดยที่ใช้เรือเล็กผ่านช่องแคบอังกฤษคือฝ่ายความมั่นคงในอังกฤษเขาจะอ้างได้ว่ามันเป็นเหตุผลซึ่งต้องทำเพื่อความปลอดภัยของผู้ซึ่งต้องการอพยพเองด้วยว่ามันดีสุดที่ทำเช่นนี้แต่ข้อตกลงนี้เนี่ยอัลจาซีราเขาระบุว่าผู้อพยพในรอบนี้เป็นชาวเอริเทรียอยู่ในทวีปแอฟริการัฐมนตรีมหาดไทยอังกฤษกล่าวว่าการส่งตัวชาวเอริเทรียรายนี้ออกจากอังกฤษถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการปกป้องพรมแดนของอังกฤษอังกฤษมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้คนซึ่งหนีจากการปราบปรามด้วยใจจริงแต่มันจะต้องกระทำผ่านช่องทางซึ่งปลอดภัยถูกกฎหมายก็คือไม่ใช่ข้ามฟากผ่านช่องแคบเช่นนี้แผนการนี้มาจากนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับพยายามในการควบคุมไม่ให้ผู้อพยพเดินทางผ่านช่องแคบอังกฤษที่พวกเขาบอกว่าเป็นภัยอันตรายช่องแคบนี้เป็นช่องแคบที่มีเรือขนส่งสินค้าแล่นผ่านหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทำให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้ลักลอบเดินทางโดยเรือเล็กจากสถิติในปี 68 พบว่ามีกรณีผู้ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบผ่านช่องแคบนี้อย่างน้อย 23 รายและแผนการระหว่าง 2 ประเทศนี้ระหว่างสหรัฐอเมริกาและอังกฤษมีการเสนอให้มีการแลกเปลี่ยนผู้อพยพกันด้วยนะครับโดยให้อังกฤษมีสิทธิ์ในการควบคุมตัวผู้อพยพซึ่งข้ามช่องแคบนี้จากนั้นจะมีการส่งตัวไปให้กับฝรั่งเศสเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันทางอังกฤษก็จะยอมรับผู้อพยพจากฝรั่งเศสในจำนวนที่เท่า